สวัสดีครับ เพื่อนๆทั้งหลายศิษย์หลวงพ่อกวย วันนี้ มีมาให้ชมอีกสององค์ครับ หลวงพ่อกวย ขุนแผนหลวงพ่อกวยหลังพลายกุมาร เนื้อน้ำมัน เนื้อ มีสององค์ครับวันนี้มาให้ดู องค์แรกนี่เป็นขุนแผน เนื้อเก่าออกสีขาว เข่าแกร่ง หนึกนุ่ม พระเจ้าของเดิมเขาปิดทอง ปิดทองทั้งองค์ทั้งหน้าทั้งหลังไว้ เขาได้ยุบครับองค์นี้ดูแล้วไม่เบื่อเลย ถ้าส่องดีๆจะมีเม็ดพลอยระยิบระยับ ให้เห็นทั้งสององค์เลยครับ นี่ครับอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ก็เนื้อสวย เนื้อแกร่งทั้งสององค์เลยครับนี่ปกโพ เนื้อผงน้ำมันทั้งสององค์ครับแต่องค์นี้เป็นสีน้ำตาลอีกองค์หนึ่งเป็นสีขาว โอเคครับเพื่อนๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มีมาให้ชมแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ